ดงกุหลาบพันปี แดนซากุระ เขาหยางหมิงซาน ถ้ามันออกดอกพร้อมกันเบิดนี่คือสิแบบ อร่ามเลยเนาะสวน บ้านเรามีบ่กุหลาบพันปี ซากุระสีนี่คืองามแท้อ่องต่อง ต้นมะขามป้อมบ่นี่ เด้ ต้นมะขามป้อม มีหน่วยบ่
เข้าไปตันสุย